สวัสดีครับ ผมทำ YouTube มาก็สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าผมทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่สอนผมบ้างนะครับ รวมทั้งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำ YouTube เป็นของตัวเองก็ลองมาฟังประสบการณ์ของผมเล่นๆดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าผมทำ YouTube ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้กับญาติๆแล้วก็ครอบครัวพี่น้องรวมไปถึงเพื่อนของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มีเพื่อนมีญาติพี่น้องครอบครัวหลายๆคนนะครับ ทีนี้เวลาที่เขาสอบถามอะไรมาเนี่ยบางครั้งก็เป็นคำถามที่ซ้ำเดิมนะครับ ผมก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราให้ความรู้ทางนี้แล้วก็ให้ทุกๆคนมาเปิดดูมันน่าจะง่ายที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือบางครั้งผมเห็นเขาแชร์ข้อมูลบางอย่างมาเนี่ยนะฮะเห็นแล้วมันผิดแบบชัดๆเลยนะครับ ผิดแล้วก็ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะครับ มีความคลาดเคลื่อนผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นข้อมูลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องอยากจะแก้ไขข้อมูลพวกนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ยญาติๆครอบครัวของเราหรือว่าเพื่อนๆของเราก็จะเข้าใจผิดไปตามนั้นนะครับ นะฮะ ผมก็ไม่อยากจะให้คนเหล่านั้นเนี่ยเข้าใจผิด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการจะทำก็คือว่าแก้ไขความเข้าใจผิดทุกอย่างนะครับ รวมทั้งข้อมูลทางด้านการแพทย์อะไรที่มันออกมาแล้วมันดู ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ผมก็อยากจะออกมาแก้ไขตรงนี้นะครับ โดยเป้าหมายจริงๆก็คือครอบครัว ญาติเพื่อนๆของผมนี่แหละครับนะทีนี้พอทำออกมาแล้วมันก็รู้สึกว่าเออได้อานิสงส์กับคนอื่นๆด้วยที่เขามาฟังเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะให้ญาติตัวเองอยากจะให้เพื่อนพ้องตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสิ่งนั้นคือผมจะทำนะครับ ส่วนคนอื่นที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำเพราะว่า เราต้องการให้คนอื่นเขาฟังเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น บางครั้งเนี่ย คนเขาก็อาจจะสงสัยว่าเออผมทำแล้วเออมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไหมมีคนโน้นคนนี้ซื้อตัวมีทำอย่างโน้นอย่างนี้ไหมคือ เอ่อจริงๆผมตั้งใจจะทำเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองได้ประโยชน์ดังนั้นถ้าผมทำอะไรออกมาแล้วเนี่ยครอบครัวได้ประโยชน์เพื่อนๆได้ประโยชน์นะครับรวมไปถึงแก้ไขความเข้าใจผิดต่างๆนะฮะ เป็นสิ่งที่ผมจะเลือกให้กับตัวเองและครอบครัวและเพื่อนเนี่ย นะครับผมคิดว่าการที่ทำแบบนี้มันตั้งใจแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาได้ประโยชน์ตามไปด้วยนะฮะจะไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาแฝงนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเออผมจะไม่อยากจะโฆษณาตัวเองว่าเป็น อยู่ทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการให้สิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นเครื่องที่เอ่อเป็นตัวชี้วัดว่าเออเราควรจะเชื่อผมนะหรือว่าควรจะเชื่อคนอื่นด้วยการที่บอกว่าเออเราเป็นใครนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่บอกว่าตัวเองอยู่ในสถาบันไหนนะครับเอ่ออยู่ในสถาบันที่ยิ่งใหญ่อย่างง้นอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราใช้ความน่าเชื่อถือจากสถาบันแทนที่จะเป็นความน่าเชื่อถือจากสิ่งที่เขาฟังเราแล้วเอาไปคิดต่อตามหลักเหตุผลและการใช้วิจารณญาณข้อมูลต่างๆนะครับดังนั้นผมจึงไม่ได้โฆษณาตัวเองว่าเราจบมาจากไหนหรืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่า สนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าผมทำงานที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคนที่สนใจก็ไปหาชื่อผมก็เจออยู่แล้วนะครับเราทำงานที่ไหนเรียนที่ไหนมาก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวนี้เราหากันได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ผมค่อนข้างที่จะมากนะครับผมทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในแง่ของการที่ผม สามารถที่จะทำให้ญาติพี่น้องของตัวเองครอบครัวนะครับเพื่อนๆนะฮะรวมไปถึงคนที่เขามาฟังผมก็ได้รับข้อมูลในสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้เขานะครับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องการถ่ายทอดให้ตัวผมเองด้วยนะครับถ้าผมเป็นคนฟังเนี่ยผมก็ต้องการแบบนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้ผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมทำนะครับได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยพอคนตามเริ่มเยอะขึ้นมานะครับผมก็จะเกิดปัญหาละเพราะว่าข้อคอมเมนต์ต่างๆมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราอ่านบ้างทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับเราก็ต้องพัฒนาทักษะในการตอบให้มันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าแรกๆมันลำบากแต่ลองหลังๆเนี่ยผมทำทุกวันจนกระทั่งชินนะครับ ที่ผมทำแบบนี้พยายามตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะมีบางอย่างที่มันไม่แจ้งเตือนผมก็เลยทำให้ผมไม่ได้อ่านนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เขาตอบข้อความของเราซ้ำหลายๆรอบเนี่ยบางครั้งมันไม่แจ้งเตือนผมผมก็จะไม่เห็นนะครับถ้าไปโพสต์ข้อความไหนเนี่ยผมจะเห็นนะฮะหรือว่าถ้าเป็นตอบไม่กี่ครั้งเนี่ยผมก็จะเห็นเหมือนกันนะครับอ่านอย่างเงี้ยผมก็จะอ่านหมดเลยนะครับดังนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องโพสต์ซ้ำหลายๆโพสต์นะครับผมก็เห็นแล้วก็อ่านได้นะครับแล้วก็ตอบด้วยนะฮะ ที่ผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์เนี่ยเพราะว่า ผมลองคิดอย่างนี้ครับถ้าเป็นญาติญาติผมนะครับเป็นเพื่อนๆเป็นครอบครัวเนี่ยเขามีปัญหาที่เขาหาที่พึ่งไม่ได้นะครับเขาจะมาถามเรานี่แหละนะครับเพราะว่าเอ่อก็ในครอบครัวผมก็ไม่ได้มีหมอหลายคนนะครับมีแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับสายเอ่อถ้าญาติฝ่ายแม่เนี่ยก็จะมีผมอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับที่เป็นหมอนะถ้าญาติฝ่ายพ่อก็มีอ่าสองคนแต่ว่าก็อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะตอบไม่ทันบ้างนะครับก็เลยส่งมาถามผมอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อก็พอแบบนี้เนี่ย เวลาที่คนเขามีปัญหาเขาสงสัยเขาอยากถามเนี่ยผมถ้าเป็นผมผมก็อยากได้คำตอบจริงไหมครับไม่ว่าจะตอบอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็อยากจะตอบให้ได้ครบทุกคนเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมก็เลยพยายาม เพิ่มความเร็วในการตอบของตัวเองนะทำทุกวันทำจนสามารถตอบได้ทุกคนนะครับผมก็จะทำไปจนกว่าผมจะรู้สึกทำไม่ไหวแล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยเพราะว่าเออหนึ่งมันไม่แจ้งเตือนผมนะครับหรืออันที่สองคือมันไม่ใช่คำถามนะครับถ้ามันไม่ใช่คำถามผมก็จะกดไลค์ไว้เฉยๆเท่านั้นเองผมก็จะดูว่าเออมีตรงไหนที่ผมจะเสริมอะไรได้ไหมนะครับแล้วคำถามอะไรหรือว่าข้อแนะนำอะไรที่มันเป็นความเข้าใจต่างๆผมก็จะอธิบายถ้ามันถูกมันผิดยังไงผมก็จะเขียนเติมให้นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าผมต้องการจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้คำตอบพวกนี้ดีเพราะว่าผมสังเกตแล้วก็ เอ่อ เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปฟังหลายๆที่เนี่ยบางครั้งเราสอบถามเข้าไปทางช่องของเขานะครับ ทางคุณหมอท่านอื่นๆเนี่ยเขาอาอาจจะไม่มีเวลามาตอบคำถามของท่านนะครับ ก็ อย่างถ้าฟังคนอื่นแล้วเขาตอบท่านไม่ทันเพราะว่าคอมเมนต์เขาเยอะมากๆนะครับ เช่นบางคนมีเป็นหมื่นคอมเมนต์เนี่ยผมก็เห็นใจเลยว่ายังไงคุณหมอท่านนั้นก็ไม่มีทางตอบคอมเมนต์ หนึ่งหมื่น คอมเมนต์ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ต่อวันมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ เราก็ เราก็ช่วยได้ก็ก็ช่วยตรงนี้นะครับ ส่วนว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอท่านไหนที่ดูแล้วเขาตอบคำถาม อาจจะไม่ตรงจุดนะครับ หรือว่าเขาไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนั้นก็ผมก็ยินดีตอบให้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ตรงๆเลยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะตอบได้ก็คือต้องเป็นสิ่งที่ผมถนัดเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นในสิ่งที่ผมไม่ถนัดหรือไม่ทราบไม่เชี่ยวชาญเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เชี่ยวชาญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมถนัดโรคปอดเรื่องของการนอนหลับ ระบบภูมิต้านทานต่างๆนะครับ ซึ่งผมทราบเรื่องพวกนี้ดีเนื่องจากว่าเราทำงานเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยมันต้องใช้เรื่องของภูมิต้านทานเยอะมากนะครับ ต้องเข้าใจดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของ ไอ ซี ยู อ่าเรื่องของวิกฤตบำบัดต่างๆนะครับ เรื่องพวกนี้ผมเข้าใจดีมาก ผมก็จะสามารถตอบท่านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านถามผมเรื่องเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าทำยังไงดีนะครับ หรือว่าเอ่อเป็น เอ่อกระดูกหักข้อเข่าเสื่อมทำยังไงดีนะครับ หรือว่าบางคนสอบถามเรื่องผิวหนังอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่เชี่ยวชาญนะครับ ผมอาจจะตอบได้บ้างบางบางอย่าง ซึ่งมันเป็นทั่วๆไป แต่ก็คงจะตอบได้ไม่ดีเท่ากับคุณหมอที่เขาเก่งทางด้านนั้นเป็นเฉพาะทางนะครับ ส่วนบางกรณีซึ่งผมอาจจะตอบท่านไม่ได้ก็ยกตัวอย่างเช่น การที่มาถามเคสต่างๆนะครับ เช่นบอกว่าเออมีเจ็บหน้าอกตรงเนี้ยมันเป็นอะไร คือข้อมูลแค่นี้มันไม่เพียงพอทำให้ผมสามารถวินิจฉัยอะไรได้หรอกครับ เพราะว่าเวลาที่ผมซักประวัติคนไข้คนหนึ่งเนี่ยผมจะต้องถามรายละเอียดเลยว่า เช่นเจ็บตรงนั้นเจ็บมานานเท่าไหร่ เจ็บลักษณะแบบไหน เจ็บครั้งหนึ่งมานานแค่ไหนนะครับ แล้วมันย้ายที่เจ็บไหม เจ็บแล้วมีอาการอะไรอย่างอื่นร่วมหรือเปล่า กินอะไรแล้วหาย ทำอะไรแล้วมันดีขึ้น หรือว่าอะไรที่ทำให้มันแย่ลง เรารวมทั้งไปตรวจอะไรมาแล้วบ้าง แล้วผลตรวจเจออะไร หมอเขาวินิจฉัยเป็นโรคอะไรบ้างในอดีตนะครับ อย่างเงี้ยผมต้องต้องมีข้อมูลพวกนี้ครบทุกอย่าง ผมถึงจะสามารถบอกท่านได้อย่างแน่นอนว่าเออมันคืออะไรกันแน่นะครับ บางคนพูดมาแล้วผมก็เออมันเป็นอะไรเนี่ยผมก็ยังตอบท่านไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ตอบนะครับ หรืออาจจะตอบ เอ่อรวมๆว่ามันอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ผมไม่สามารถฟันธงให้ท่านได้ เนื่องจากว่าผมไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะทำให้ทำแบบนั้นได้ ดังนั้นการสอบถามคุณหมอที่ตรวจรักษาท่านเนี่ยจะดีที่สุด เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีข้อมูลมากกว่าผมเยอะแยะเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะฮะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งผมจะไม่พยายามทำเลยก็คือการคุยอะไรที่นอกเหนือไปจากความเชี่ยวชาญของตัวเองนะครับ นอกเหนือความเชี่ยวชาญของตัวเองนะ ถ้าอย่างอย่างเช่นถ้าให้ผมไปพูดเรื่องของโรคผิวหนังอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่เชี่ยวชาญนะครับถ้าเป็นโรคผิวหนังที่โอเคผมเข้าใจผมรู้จักผมก็จะพูดให้ฟังนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่ผมไม่รู้จักเลยเนี่ยผมจะไม่พูดนะครับอ่าหรือว่าท่านก็จะอาจจะสงสัยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยผม บางบางโรคท่านถามแล้วผมก็บอกให้ไปไปถามคุณหมอของท่านก็เนื่องจากว่าโรคพวกนั้นนะผมไม่เชี่ยวชาญจริงๆก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ ส่วนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมี คนหลายๆคนนะครับซึ่ง ผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าเขาออกมาคุยเรื่องที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับมันอาจจะทำให้เขาวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะผิดพลาดไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า เอ่อ เป็นคุณหมอทางด้านจิตเวชแล้วกันจิตเวชอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาออกมาพูดเรื่องข้อเข่าเสื่อม เออเอ๊หมอจิตเวชกับข้อเข่าเสื่อมนี้คนละคนละแนวทางกันเลยนะครับดังนั้นก็อาจจะได้ความรู้ที่ไม่ครบองค์ประกอบนะครับอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าเรื่องข้อเข่าเสื่อมนี้ควรจะเป็นคุณหมอกระดูกคุณหมอกายภาพอย่างเงี้ยนะครับน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านะครับหรือบางครั้งมีคนที่ไม่ได้จบหมอมาเลยนะครับมาบอกว่าต้องกินอันนั้นกินอันนี้แล้วถึงจะดีนะครับคือผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเออ ข้อมูลที่แชร์กันมาตาม ไลน์ ตามตามช่องทางต่างๆพวกนี้นะครับคือ เราฟังเราเห็นเราอ่านแล้วเราก็เชื่อไปเลยเราก็ตกใจไปกับมันนะครับ ท่านลองดูสิครับคนไหนที่เป็นคนแชร์มานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการแชร์ข้อมูลพวกนี้มาคือแชร์จากใครก็ไม่รู้นะฮะ อ่าเราเนี่ยแปลกอย่างเวลามีคนพูดกันมาแล้วเราเชื่อไปเนี่ยแล้วผมถามว่าเออไปฟังมาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย ญาติผมก็เป็นนะครับไปฟังมาจากไหนเขาบอกว่าอ๋อนี่เขาส่งต่อๆกันมาเพื่อนส่งต่อกันมาอีกทีนึงบางคนก็บอกว่าอ๋อก็คนโน้นก็พูดคนนี้ก็พูดอ้าว คนพวกนั้นไม่ใช่หมอเลยด้วยซ้ำไปนะครับหรือว่าเป็นเป็นคุณหมอที่ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนั้นเลยด้วยซ้ำไปมาถามผมดีกว่านะฮะเรื่องพวกนี้อย่างเงี้ยผมก็จะตอบให้ได้นะครับ อ่าหรือว่าคุณหมอที่ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันวิทยาพูดเรื่องวัคซีนเป็นตุเป็นตะว่าเออฉีดอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมก็คิดว่ามันมันไม่เหมาะสมเนาะเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจในด้านนั้นบางทีการพูดไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจไม่ถูกต้องได้นะครับ แล้วเราก็จะต้องมาดูนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งซึ่งคุณหมอหลายๆคนจะมีเหมือนกันก็คือว่า เวลาที่เราเรียนมานะครับเขาจะมีการพิจารณาการสอนนะฮะให้สามารถอ่านงานวิจัยได้นะครับซึ่งความสามารถในการอ่านงานวิจัยเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแน่นอนอยู่แล้วบางคนเก่งบางคนไม่เก่งอันนี้เป็นธรรมดานะครับหมอไม่ได้เก่งทุกคนนะครับผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดเหมือนกันนะฮะผมก็อ่านได้ของผมนะฮะ ถ้าเป็นงานวิจัยซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับในทางที่ผมเชี่ยวชาญผมอ่านได้นะครับ แต่ผมจะตีความได้ไม่ดีเท่ากับในทางที่ผมเชี่ยวชาญนะฮะเช่นถ้าผมอ่านงานวิจัยทางด้านผิวหนังเนี่ยผมอาจจะตีความอะไรได้ไม่เยอะนะครับอาจจะตีความได้ตามข้อมูลตรงๆนะครับแต่ว่าตีความลึกๆเนี่ยคงไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของโรคปอดเรื่องการปลูกถ่ายปอดภูมิคุ้มกันวิทยาที่เกี่ยวข้องการปลูกถ่ายปอดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมสามารถตอบท่านได้แน่นอนนะครับมี งานวิจัยอะไรผมอ่านผมก็สามารถที่จะยิงทะลุทะลวงแล้วก็สามารถทำให้ท่านเข้าใจอะไรได้นะครับ ก็ สิ่งอื่นๆซึ่งผมได้จาก YouTube ก็คือว่าเวลาที่มีคอมเมนต์เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่เราเปิดช่องทาง YouTube เป็นสาธารณะแน่นอนว่าจะต้องมีคนเห็นด้วยกับเราแล้วก็ต้องมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับเรานะครับถ้าเป็นญาติของผมเนี่ยผมจะใส่ใจเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่เห็นด้วยผมจะต้องพยายามอธิบายนะครับและเนื่องจากว่าการที่เขาเป็นญาติของผมเนี่ยนะ เราคุยกันด้วยความเข้าใจนะครับเขาก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนหวังดีกับเขาแน่นอนนะครับญาติตัวเองผมไม่ทำร้ายแน่ๆไม่ไม่มีการเอาเรื่องของการเมืองเรื่องของการมีผลประโยชน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มาคอย ว่าให้เขาฟังนะครับดังนั้นคนพวกนี้เขาก็จะเข้าใจผมได้ง่ายกว่านะครับแต่ว่าเนื่องจาก แน่นอนว่าสังคมเรานะครับผมไม่ได้รู้จักทุกคนดังนั้นการที่มีคนมาดูคอมเมนต์ของผมแล้วบอกว่าเอ้ย ผมเนี่ยเอ่อพูดอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ไม่เชี่ยวชาญเลยประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะอะไรเงี้ยผมเจอมาหมดแล้วนะครับเรื่องของคอมเมนต์พวกนี้นะฮะ เอ่อแน่นอนว่าผมเห็นพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าเออถ้าเขามีความเห็นที่แตกต่างกับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราก็เอามาดูว่าเออทำไมเขาคิดอย่างนั้นนะบางทีญาติๆเราอาจจะคิดแบบนั้นด้วยแต่เราไม่รู้นะครับการที่เขาคิดต่างจากเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ถ้าเวลาที่เขามาโพสต์เนี่ยมันโพสต์มีเหตุผลมีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะฟังนะครับผมก็จะดูเออแล้วก็จะตอบเขาไปแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ โพสต์แบบหยาบคายมาด่าอะไรเงี้ยกลุ่มพวกนี้ผมโกรธไว้ก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยถ้าสมองเจริญแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาสมองส่วนหน้า frontal lobe เนี่ยจริงๆเป็นสมองส่วนที่ควบคุมพฤติกรรมการแสดงออกให้เหมาะสมนะครับ ถ้าสมองส่วนนี้เจริญแล้วเนี่ยนะครับเวลาการคุยเรื่องพวกนี้มันก็จะได้ประโยชน์นะครับไม่ใช่คุยไปแล้วปุ๊บมันนอกจากไม่ได้ประโยชน์ยังได้เป็นแค่การเถียงกันธรรมดานะครับ ถ้าเป็นกลุ่มที่สมองส่วนนี้ยังไม่เจริญเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเขาจะไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ต่างๆหยาบคายไปล้อเลียนนะครับหรือว่าบางครั้งก็ ต้องแสดงตัวตนนะครับคือไม่เห็นด้วยกับใครก็จะต้องไปด่าคนนั้นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไปคอยกด dislike หรืออะไรพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เขาไม่ค่อยมีสมองส่วนนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็อย่าไปใส่ใจเขามากนะครับอาจจะเป็นจากการเลี้ยงดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขา เอ่อเกิดมาแล้วก็เติบโตมาในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นครอบครัวเป็นแบบนั้นนะฮะเราก็โทษเขาไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ความผิดเขานะครับเขาเกิดมายังไงมันมันแหมมันจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาเกิดในสภาวะแวดล้อมต่างๆคงทำไม่ได้นะครับเราก็หลีกเลี่ยงให้ห่างจากคนพวกนี้นะครับใน YouTube ของผมก็ท่านจะสังเกตเห็นว่าเวลามีคอมเมนต์พวกนั้นผมก็จะตอบกลับนะครับแต่ว่าพอเข้ามาหลายๆครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการทำให้ บรรยากาศเนี่ยมันไม่ดีนะครับบรรยากาศแห่งการ ถกเถียงในแง่ของข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ยมันหายไปจะเป็นการด่าทอซะมากกว่าซึ่งผมจะลบคนพวกนี้ออกจากช่องเลยทันทีนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ว่าเออเราอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขามากนะครับต่อแค่ครั้งเดียวก็พอเกินพอแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้คือเขาไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรหรอกครับหรือต่อให้เขาอ่านคำตอบเราไปแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อเรายังไงเขาก็จะไม่เชื่อเราอยู่ดีต่อให้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากองอยู่ตรงหน้าเขาก็จะไม่เชื่อเรานะครับกลุ่มที่ต่อต้านวัคซีนบางคนก็ ด่ามาเลยนะครับหรือบางคนก็จะสุภาพหน่อยแต่ก็จะบอกเหน็บแนมนะจะเหน็บแนมในภาษาที่สุภาพเช่น ทำนองว่าเออผมมีประสบการณ์ด้านนี้ไม่มากเลยอ่าวัคซีนที่เขามีมาตั้งนานแล้วทำไมตัวนี้มันเพิ่งออกมาแป๊บเดียวแล้วจะเชื่อเลยทำไม ฉีดแล้วจะการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าว่าในอนาคตไม่เป็นอะไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าฉีดแล้วตายมีเยอะแยะไปหมดเลยทำไมทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมหมอไม่เอาความจริงมาพูดอ่าเนี่ยคำนี้ได้ยินบ่อยเลยทำไมหมอไม่เอาความจริงมาพูดทำไมไม่กล้าบอกว่าคนนี้ตายจากวัคซีนทำไมเอ่อไม่กล้าพูดว่า เอ่อ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือจริงๆคนพวกนี้เขาต้องการ อย่างเดียวเลยครับคือให้เราพูดในสิ่งที่เขาต้องการจะรับฟัง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันตรงข้ามกับเขาหมดนะครับดังนั้นการที่ผมจะต้องไปพูดให้คนพวกนี้เข้าใจเนี่ยมันก็เสียเวลาถูกไหมครับดังนั้นผมก็เลย ลบทิ้งออกไปจะดีที่สุดนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมได้จาก YouTube นะครับก็แรกๆเราก็ไม่ชอบเขาเราก็จะพยายามต่อล้อต่อเถียงนิดนึงนะฮะแต่พอหลังๆเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเสียเวลาเราเนาะเราเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นจะได้ประโยชน์มากกว่าผมก็จัดการลบทิ้งไปนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งผมได้จาก YouTube และอันที่สองเอ่ออันต่อมาที่ผมได้ประโยชน์มากๆก็คือว่า เอ่อเราทำหน้าที่ในการหาคลิปใหม่ๆหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆออกมาพูดนะครับผมทำทุกวันก็พยายามจะคิดไอเดียใหม่ๆเรื่อยๆนะครับว่าสิ่งไหนที่น่าจะเอามาเป็นประโยชน์แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งผมจะทำด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งผมรู้ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นกระแสนะครับมันเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นช่องบางช่องนะครับพูดแต่เรื่องโควิดตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าโอเค ถ้าเราพูดถึงเรื่องโควิดตามแง่ต่างๆเนี่ยมันจะได้ยอดวิวถูกไหมครับได้ยอดวิวได้ยอดไลค์ได้ยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เขาต้องทำ YouTube เป็นอาชีพนะครับ เขาจะพูดซ้ำเรื่องนั้นเดี๋ยวหรือบางช่องเนี่ยพูดซ้ำเรื่องโอไมครอนเนี่ยพูดทุกวันเลยนะฮะโอไมครอนอย่างง้นโอไมครอนอย่างนี้ฉีดวัคซีนอย่างง้นอย่างนี้นะครับแล้วพูดซ้ำเรื่องเดิมซ้ำๆแต่เปลี่ยนแค่หัวข้อนะครับซึ่งผมจะไม่ค่อยชอบทำแบบนั้นและที่สำคัญคือ บางครั้งเนี่ยผมฟังบางคลิปนะครับมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะ ฟังแล้วเอ๊ะสุดท้ายเราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ตกลงเขาจะให้คำตอบว่าอะไรกันแน่นะเรื่องนี้เราฟังมาแล้วจบจบคลิปแล้วยังงงอยู่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่ทำคลิปแบบนั้นขึ้นมาเด็ดขาดจะต้องเป็นคลิปซึ่งเราฟังแล้วอย่างน้อยได้อะไรเข้าใจนะครับและที่สำคัญคือผมจะไม่ทำ YouTube ที่เป็นคลิปตามกระแสเสมอไปอะไรที่ผมคิดว่ามันสำคัญผมจะเอามาพูดนะครับแต่ผมก็อยากจะพูดเรื่องโรคอื่นๆด้วยนะครับเช่นโรคทางด้านโรคปอดต่างๆนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ที่ประเทศไทยหาฟังได้ค่อนข้างยากแล้วก็เท่าที่ผมไปฟังมาหลายๆช่องนะครับก็อาจจะมีข้อมูลซึ่งมันอาจจะไม่ครบนะครับผมก็เลยเออ ในฐานะที่ผมอยู่ต่างประเทศ เรารู้ข้อมูลอะไรที่มันก้าวหน้าข้อมูลใหม่ๆ เราก็เอามาพูดซะเลยนะครับ ให้คนเนี่ยได้มีการอัปเดตความรู้ของตัวเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็นข้อมูลพวกนี้ซึ่งโรคต่างๆที่ไม่ใช่โควิดตอนนี้ต่อให้ผมพูดไปเนี่ยคนก็อาจจะไม่ได้สนใจก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนเขาไม่ได้เป็นโรคนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันไกลตัวของเขานะฮะดังนั้นเขาก็จะ รู้สึกการพูดแบบนั้นเนี่ยมันเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ยอดวิวอะไรหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดสำหรับการทำ YouTube ของผม เพราะว่าผมต้องการให้มีข้อมูลความรู้พวกนี้อยู่ในนั้นเยอะๆ แล้วพอต่อไปเกิดมีคนไหนที่สงสัยก็ไปเปิดดูพวกนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่เขาต้องการจริงๆนะครับ มีคนที่มีโรคแปลกๆเยอะแยะไปหมดนะครับ ในทางด้านโรคปอด ซึ่งผมก็พยายามจะพูดให้มันครบเท่าที่จะคิดออกนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นโรคพวกนั้นแปลกๆพวกนี้เนี่ยนะฮะ อย่างถ้าเป็นถุงลมโป่งพองเนี่ยเจอบ่อยใช่ไหมครับ เป็น หลอดลมอักเสบ มีเสมหะ มีโรคของการหยุดหายใจในขณะหลับอย่างเงี้ยนะครับ คือคนบางกลุ่มเนี่ยเขาเป็นโรคนี้ แต่ว่าเขาหาข้อมูลไม่ได้จริงๆนะครับ หรือว่าข้อมูลที่เขาหาได้ก็ไม่ครบนะ ผมก็จะเอามาพูดนะฮะ หรือผมก็อาจจะเอาโรคปอดชนิดอื่นๆ เช่น โรคที่มี เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วมันเข้ามาในปอดอย่างเงี้ย นะฮะ หรือว่าโรคปอดที่มันปอดมันแตก หรือว่าเป็นโรค ที่มีกลุ่มเซลล์ผิดปกติที่เจริญอยู่ในปอดอย่างเงี้ย ชื่อว่าโรค แลม แอล เอ เอ็ม อย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งไม่มีใครพูดนะครับ หรือว่าโรค Birt-Hogg-Dubé โรค Pulmonary Langerhans Cell Histiocytosis โรคแปลกๆพวกนี้ซึ่งมันจะมีคนเป็นนะครับ แต่ว่าเขาหาข้อมูลไม่ได้ ผมก็พยายามจะเอามาพูดให้เป็นทีละเรื่อง ต่อให้คนไม่ดูผมก็จะพูดไว้ เพราะว่า มันได้ประโยชน์สำหรับคนกลุ่มนี้ ซึ่งหาข้อมูลได้ยากๆนะครับ ผมก็อยากจะมาพูดตรงนี้เลยให้มัน เออ ให้ไหนๆทุกคนรู้ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะคิดออกนะฮะ ก็เพื่อความสนุกสนานของตัวเองด้วยนะครับ เอ่อ มันก็ได้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมจัดสรรเวลาในการทำ YouTube ในการที่มาตอบคอมเมนต์นะครับ เอ่อ แรกๆก็มีโดนเหน็บแนมเหมือนกันว่า เนี่ยผมว่าง ว่างเยอะ <laughs> ไม่มีงานทำหรือเปล่า ทำไมต้องมาทำ YouTube นะฮะ เอ่อ ก็ คนพวกนั้นก็ตลกนะฮะ พวกคนพวกนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเนื่องจากสมองเขายังเจริญเติบโตไม่เพียงพอนะครับ เขาก็สามารถคิดมองเห็นข้อมูลได้แค่ด้านเดียวนะฮะ ดังนั้นเราก็อย่าไปสนใจเขาจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองเป็นยังไงนะครับ เราทำงานแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปอธิบายสาธยายความอะไรเยอะแยะนะฮะ เราก็ทำของเราไปนะครับ เพราะว่าความสุขสุดท้ายมันอยู่ที่เรานะครับ ความสุขไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาพูดนะครับ อ่า ความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเขาพูดนะครับ ต่อให้เขาด่าเรามา ถ้าเราไม่สนใจไม่เข้าใจสิ่งที่เขาด่านะ ยังไงเราก็ไม่มีทางทุกข์แน่นอนอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ผมก็เลยพยายาม โอเค มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแล้วทำยากนะครับ ผมก็มีเวลาเห็นอะไรไม่ดีนะ ผมก็ไม่ชอบ ผมก็โกรธนะครับ แต่ว่าพอเห็นบ่อยๆ เออ เรามีสติ เฮ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว เราสอนตัวเอง เราก็ต้องทำให้ได้ เราก็พยายามปรับปรุงตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันทำให้ผมมีความอดทนมากขึ้นจากการทำ YouTube พวกนี้นี่แหละ เราก็จะเก่งเพิ่มขึ้นนะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วน เอ่อ อื่นๆที่ผมจะทำลงไว้ในช่อง เพราะว่าผมเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็หนึ่ง ผมคิดว่าการออกกำลังกายมันสำคัญ ถูกไหมฮะ ก็อยากจะออกมาเหมือนกับทำวิดีโอเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนทำนะครับ ผมเนี่ยเริ่มออกกำลังกายแบบ calisthenics จริงจังเลยนะครับ เมื่อประมาณอายุ สามสิบเจ็ด นะ ไม่ได้ทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ อย่างที่หลายๆคนคิดนะฮะ หรือที่โหนบาร์ทำโน่นทำนี่อะไรที่ยากๆ ผมมาเริ่มอายุ สามสิบเจ็ด ก็ยังทำได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าท่านเด็กกว่าผมเนี่ย ท่านก็สามารถทำได้ ท่านที่อายุเยอะกว่าผม ท่านก็สามารถทำได้เช่นกัน ขึ้นอยู่ว่าท่านจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยอยากจะออกมาเอาวิดีโอที่มันสร้างแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยให้ให้ฟังให้ดูนะครับ เอ่อ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีวิดีโอกลุ่มที่เป็นเรื่องอื่นๆบ้าง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต ซึ่งผมรู้สึกว่าประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งหาไม่ได้นะครับ หายาก ท่านจะต้องไปประสบมาเอง ผมก็รู้สึกว่าถ้าท่านอยู่ๆมีคนที่เอาประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาแบ่งปันนะ แล้วท่านเห็น ท่านก็อาจจะได้ความรู้ประสบการณ์บางอย่างเพิ่มเติมโดยที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปทำมันเองนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมด อาจจะแตกต่างจากท่านเยอะแยะนะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ตัวเองนี่แหละ มาเล่าให้ท่านฟังว่า เออ ถ้าผมเจออย่างเงี้ย วิธีการจัดการของผมมันเป็นแบบไหน ส่วนถ้าท่านดูแล้ว เออ เฮ้ย มันเหมาะสม มันดีอย่างงั้นก็เอาไปลองใช้ดูนะครับ ส่วนถ้าท่านคิดว่า เออ วิธีนี้มันไม่เหมาะสมกับตัวท่าน ท่านก็ทำวิธีของท่านก็ดีที่สุด ถูกไหมฮะ แต่มันเป็นการเปิดโลกให้ท่านเห็นว่า เออ วิธีของผมเนี่ยมันแตกต่างจากท่านยังไงบ้าง เผื่อมันจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ แล้วผมพูดไว้ก็อาจจะมีคนไม่เชื่อผมบ้าง อันนี้เป็นธรรมดานะครับ แต่ผมคิดว่า เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คนเขาไม่เชื่อ แต่มันไม่เชื่อในทางที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วกัน ถ้าผมสามารถทำให้บางคนที่เขาไม่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่ถูกต้องได้ แม้สักนิดเดียว ผมก็คิดว่ามันได้ประโยชน์แล้วครับ นะฮะ มันได้ประโยชน์แน่นอน ต่อให้คนที่เหลือเขาจะไม่สนใจไม่เชื่อ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลย เรื่อง เรื่องของกลุ่มที่ไม่ต้องการฉีดวัคซีนเนี่ย สมมุติมีเป็น เป็นหมื่นคนเนี่ย ถ้าผมสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้เพียงแค่ไม่กี่คน ไม่กี่สิบคน ผมก็ถือว่าโอเค ประสบความสำเร็จแล้วครับ อย่างน้อยก็ช่วยเหลือคนพวกนั้นได้ ส่วนคนที่เขาช่วยเหลือไม่ได้ ก็มันเป็นกรรมของเขา เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ เอ่อ เป็นบัวมีสี่เหล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ส่วนผมก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเหล่าหนึ่งก็คือบัวที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ นอกเหนือจากไม่ฟังไม่เข้าใจเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าแล้วก็ไม่เชื่อนะครับแล้วก็ยังด่าหยาบคายพวกนี้ผมจะคิดว่าเป็นบัวเต่าถุยขนาดเต่าเคี้ยวไปยังกินเข้าไปไม่ได้ยังต้องถุยทิ้งออกมาผมก็จะเรียกเขาเป็นบัวเหล่านี้แล้วกันนะครับเพิ่มเติมจากบัวสี่เหล่าไปให้อีกเหล่าหนึ่งนะฮะก็ประมาณเท่านี้นะครับเรื่องพวกนี้คือเป็นสิ่งที่ผมได้มาจาก YouTube แล้วผม มีความตั้งใจจะทำพวกนี้ทำไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ผมยังมีความคิดพวกนี้อยู่ผมก็จะทำไปให้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คิดอะไรไม่ออกก็อาจจะพักบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดานะครับ ส่วนช่องของ Member อ่ะตอนนี้ไม่พูดไม่ได้ ผมทำมันขึ้นมาทำไมนะฮะ ผมว่า ผมต้องการทำเนื่องจากว่าเอ่อผมรู้ว่าผมเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวนะฮะในช่องทาง Facebook Instagram ต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ต้องการรับคนที่ผมไม่รู้จักอะไรเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าคนที่เขาอยากจะรู้จักตัวตนของผมเนี่ยผมก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอีกช่องทางหนึ่งขึ้นมาซึ่งก็เป็นช่องทางทางนี้นี่แหละที่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมที่สุดนะฮะแล้วอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเออมันเป็นการคัดกรองด้วยว่าคนไหนที่เขาต้องการจะรู้จักผมจริงๆเนื่องจากว่าในนั้นเนี่ยผมก็จะโพสต์อะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับในช่องทางส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับอ่าอาจจะเป็นการออกกำลังกายอย่างอื่นที่เราทำนะหรือว่าอะไรที่เรามาแชร์ที่มัน รูปถ่ายต่างๆของผมที่ผมทำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเอามารวมไว้ในนั้นนะครับหรือเรื่องของโรซี่เรื่องของอย่างอื่นๆอะไรที่มันไม่ใช่เป็นสาระสำคัญนะผมก็จะใส่ไว้ช่องนั้นที่มันดูเป็นไลฟ์สไตล์ของเรามากๆกว่านะครับ คนที่เขาอยากรู้จักจริงๆเนี่ยผมคิดว่าช่องนี้ก็เหมาะสมนะช่องทางใน Member ก็เหมาะสมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการคัดกรองด้วยว่าคนไหนเนี่ยสามารถที่จะหาทางสมัครเข้าไปจนได้นะครับเพราะว่าการสมัครมันก็ไม่ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับถ้าท่านไม่เคยลองท่านก็ลองดูก็ได้นะครับมันสามารถที่จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนในท่านนะฮะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเข้าไปได้อ่ะก็เป็นการคัดกรองส่วนหนึ่งว่าคนที่เข้าไปเนี่ยคือเขาจะต้องอยากจะเข้าอยากจะเห็นเราจริงๆอยากจะรู้จักเรามุมมองอีกมุมมองหนึ่งจริงๆก็เลยเข้าไปในนั้นดังนั้นผมก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยช่องนี้ผมจะเปิดไว้เป็นช่องทำ Member แล้วผมก็ไม่คิดจะปิดมันด้วยซ้ำไปเปิดไว้อย่างนั้นนะฮะ ตามนี้นะครับ โอเควันนี้ก็โม้มาซะเยอะเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่จะเริ่มทำเรื่อง YouTube นะครับถ้าอยากจะทำเนี่ยผมแนะนำว่า ส่วนตัวผมนะครับ เราต้องมี สิ่งที่เราอยากจะให้อะ สักอย่างหนึ่งนะครับของผมอะผมเริ่มจากครอบครัวเพื่อนซึ่งผมอยากจะให้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับความรู้ที่ผมอยากจะให้กับครอบครัวคืออะไรผมก็จะให้ความรู้แบบนั้นเนี่ยกับท่านนี่แหละนะครับ ถ้าคนไหนที่มีอะไรที่เป็นแบบนี้ผมคิดว่าทำไปเลยนะครับดีที่สุดส่วนผลมันจะออกมายังไงเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับคือเราตั้งใจจะทำแบบนี้เราก็จะทำของเราแบบนี้นะครับ ท่านอาจจะเห็นว่าผมไม่ตัดต่อวิดีโอหรือไงไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะๆเหมือนคนอื่นผมก็คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าเรื่องของผมเนี่ยผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้เห็นเนื้อแท้ต่างๆไปนะครับไม่ได้อยากจะให้เห็นในสิ่งประกอบต่างๆดังนั้นฉากหลังของผมก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยในห้องนะครับหรือผมไปถ่ายที่อื่นมาบ้างแล้วก็พูดรวดเดียวจบไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้ใส่คลิปไม่ได้ใส่อะไรให้ท่านนะครับก็เพราะว่าผมต้องการให้ได้เนื้อเนื้อไปเลยจบเรื่องนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องเรื่องของ YouTube ผมก็โม้มานานแล้วกันนะครับเอ่อก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผมจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ครบทุกคนนะฮะ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาจนถึงขนาดนี้ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าอย่างน้อยประสบการณ์ชีวิตของผมเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านได้แล้วก็ความรู้ที่ก้าวหน้าในทางด้านการแพทย์ต่างๆเท่าที่ผมจะมีได้นะครับผมก็จะให้ท่านหมดเท่าที่ผมจะให้ได้แล้วกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ